คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าสกิลของโซเนียไม่ค่อยชอบสกิลของโอไลออนสักเท่าไหร่ในขณะที่โอไลออนเนี่ยก็ไม่อยากเจอกับโซเนียเหมือนกันดูเหมือนทั้งคู่นี้จะไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับโซเนียนะครับถ้าเจอกับโอไลออนแล้วโดนโอไลออนนะครับยิงจนติดสกิลอมตะแบบนี้โอไลออนแปลงร่างแป๊บเดียวนะครับดูดเลือดแป๊บเดียวโซเนียก็จะน็อกดาวน์แล้วนะครับทั้งทั้งที่ damage เนี่ยทำไม่ถึงเกราะของโซเนียด้วยซ้ำนะครับเกราะของโซเนียอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแต่ว่าแปลงร่างแป๊บเดียวนะครับก็
Okay.
down แล้วนะฮะทำให้คนที่ใช้คู่กับคอมโบสกิลชุบตัวเองเนี่ยตัดสินใจไม่ทันนะครับแล้วโอไลออนทำไมไม่อยากเจอกับสกิลของโซเนียก็คือถ้าเรายิงติดสกิลอมตะนะครับผมถ้าปล่อยให้ down เองนะครับสามวิ down เองเนี่ยเราจะไม่ได้เห็ดเลยนะครับผมเราต้องยิงนะครับจนกว่าจะน็อกดาวน์เราถึงจะได้เห็ดแล้วถ้าเอาสกิลทั้งคู่นะครับใส่ไปด้วยกันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับมีคนขอมาด้วยนะสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้
Okay.
จี เอ็ม เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า เจ็ด ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติมแอดไลน์ไปได้เลยครับแอด PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมผมจะได้มีผลงานนะฮะมาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับสกิลที่สังหารโซเนียได้เร็วที่สุดนะครับก็คือสกิลของโอไลออนนั่นเองฮะผมเล่นโอไลออนได้ไม่นานนะคือตอนแรกๆผมคิดว่ามัน bug นะครับคือเปิดสกิลใส่โซเนียแป๊บเดียวโซเนีย down ทั้งทั้งที่เกราะของโซเนียเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วยนะครับแต่พอลองเล่นไปเรื่อยเอ้ยมันเป็นทุกรอบเลยว่ะไม่น่าจะ bug แล้วแหละน่าจะเป็นสกิลที่แก้ทางกันแพ้ทางกันอะไรแบบนี้นะครับผมนะในเมื่อไม่ถูกกันมากนักนะครับวันนี้เราก็จับมารวมกันแม่งเลยทั้งโซเนียทั้งโอไลออนนะครับมาดูกันว่าจะโกงแค่ไหนนะฮะวันนี้มาโหมด ซี หนึ่ง ครับคุณผู้ชมมีตัวลงกับเราด้วยวะมังนี้โอ้โหแล้วมันจะให้มาแต่คนเหรอเนี่ยปืนไม่ให้เหรอโหเราดูให้สไน ยู เอ็ม พี ปืนกากกับปืนเล่นไม่เป็น <laughs> มีเสียงเท้าน่าจะตายนี่แหละนี่นะซ้ายไงนี่ไงผมลงเอาเลยต้นไม้ใบหญ้าอุ้ยมันหลายเท้าหน่อยนะทุกคนต้องรีบเคลียร์ดาวเออมาดิฟึบเอ้าตัวนี้ไอ้เออมาดิมีเท้ามาอีกชี้หายแล้วชี้หายแล้วโซเนียพี่เกมจัดเมื่อกี้เนี้ยตายโอ้ยอะไรอ่ะมันโซเนียอีกแล้วเหรอโซเนียเยอะมากในแรงอ่ะมันมีเท้ามาอีกแล้วไงแป๊บนึงนะเมื่อกี้ผมเห็นโทก้อนเอาโทก้อนแป๊บมีโทก้อนอุ่นใจเอ้ยแป๊บแป๊บ โป้ง อุ้ยโซเนียปะ เสียงโซเนีย เออปล่อยแห้งเอง แต่ข้อเสียการปล่อยแห้งเองเนี่ยคุณผู้ชมคือเราจะไม่ได้เห็ดนะครับผมนะ
Okay.
ถ้าปล่อยให้ศัตรูตายภายในสามวิถ้าเรายิงติดสกิลมาตะแล้วอะเราจะไม่ได้เห็ดนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากได้เห็ดเนี่ยคือเราต้องอัดรัวไปเลยให้ศัตรูเนี่ยน็อกด้วยปืนของเราอะเราถึงจะได้นะครับแบบนั้นนะมันเป็นเหมือนสกิลที่เอาไว้แก้กันนะทุกคนสองตัวเนี้ยนะครับผมต่างคนต่างไม่ถูกกันต่างคนต่างไม่อยากเจอนะฮะ <laughs> วันนี้ก็เลยเอามารวมกันแม่งเลย ทั้งโอไลออนทั้งโซเนียนะครับ สกิลที่ไม่ถูกกันเอามารวมกันจะเป็นยังไงผมว่าน่าจะมีคนหลงเหลืออยู่แหละวงเนี้ย ต้นเกมด้วยมันน่าจะมีนะนั่นไงใส่กันแล้วมันใส่กันแล้วทุกคน ข้างล่างเลยอะทุกคนจุดแดง วายนี่ไง อุ้ยอุ้ย อ้าวอ้าวเอ้ยโซเนียอ้าว โซเนียเหมือนกัน แต่ว่ามันดาวก่อนมาดี เอ้ยถ้าไม่มีโซเนียเนี่ยผมแห้งไปสองรอบแล้วเนี่ย <laughs> แม่งยังโกงเลยว่ะทุกคน เน้นคู่กันอะถ้าได้ที่หนึ่งขึ้นมานี่โซเนียเลยนะเนี่ยทุกคน ก็มี airdrop ข้างๆนี่หว่านี่ไงถ้าเล่นโซเนียนะ ถ้าเล่นโซเนียแล้วเราไม่มีอ่าดิมิที่มาด้วยนะครับไม่ได้คอมโบดิมิที่เนี่ยผมแนะนำให้เหยียบ airdrop นะครับเอาเข็มชุบนะถึงจะเล่นง่ายขึ้นนะครับผมปล่อยโดรนก่อนนะครับผม
Okay.
แล้วก็ตั้งเครื่องดีดไว้ นี่เคล็ดลับ ถ้าเกิดว่ามีตัวมาแม่งดีดหนีแม่งเลย ไม่ <laughs> ต้องไปห่วงมันหรอกเข็มชงเข็มชุบเอาชีวิตไว้ก่อน โอเค มา ผมพร้อมละโคตรฟูตอนนี้ทุกคน เฮ้ย เออดาวมันจะมาเอาผมนะน่ะ มันวิ่งตรงมาเลยเมื่อกี้เนี่ยมันมีปะ จะบอกนะมันมาตัวเดียวอะ แล้วมันไม่กั้นไอ้วอลไว้เลยเหรอ เฮ้ย กูเห็ดชิบหาย <laughs> โอ้โห อย่างหล่อนแล้วมีตัวชุบครับด้านหน้า ไปดิ มันมีคนกวนหรือว่ามันเรียกตีนเราเฉยๆวะเมื่อกี้เนี่ย มันชุบแป๊บเดียวเองอะกูจะเหรียญเรา สามพันสามร้อย เลยอะคุณผู้ชม ซื้อ inhaler ให้หมดเลยเราไม่ต้องชุบขายอยู่แล้ว ได้เสริมกับ skill ของโอไลออน เว้ยเรามีเสียงเท้ามา ตรงไหนวะนะนี่ไงขวามือ ก็ชาร์จไปดิมีโอไลออนกลัวไรนี่ไง ฟืบ ดาวไหม ไม่ดาววะน่าจะขาดไม่มาก ไปไหนรุ่น ไปไหนไม่ดาวสักทีวะ มันยิงไม่โดนไงเรียบร้อย โอเคครับตายไปอุ้ยเจ็ดคิวแล้วทำไปเล่นไป เฮ้ยแล้วมีตัวปลาอะไรมาเนี่ยฝั่งนู้นนะ ว้าว บนบ้านแน่นอนแบบนี้มันไม่ยิงเราอะไม่ยิงเราอะเราวิ่งมาแล้วเนี่ย อยู่บนบ้านแน่นอนครับ อุ้ยมันโดดออกหน้าต่างซ้ายปะ นี่ไง Hello my friend ว้าวติดโคโน่ชาร์จดีรออะไร โอ้แล้วมันไป เจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้า ตายไปซะเพื่อนมียิงขวาอีก แป๊บนึงนะซ้ำตัวนี้ก่อน ลูกยาสิบสามกล่องเก็บมาเพื่อ <laughs> ยาใหญ่ต่างหากนะ ยาเล็กสิบสามกล่องเก็บมาทำไมมียิงกันตรงข้างหน้าครับเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงรถ อุ้ยเจ็บจัด ตามครับเฮ้ย อะไรอ่ะ โดนหลังว่ะทุกคน แป๊บนึงนะมันลงรถด้วย เนี่ยมีเสียงปืนขวา อุ้ยผมเห็นบนบ้านนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหลอกล่อหลอกล่อทุกคน เออทำเป็นไม่เห็นแต่ผมเห็น หลอกล่อยิงหัวไปดิ เมื่อกี้เต็มบ้านเลยที่เราอยู่ต้องชิ่งมาก่อนนี่ไง สองตัว สองตัวครับ ไม่ยิงไม่โดนเลยเว้ยอาจูก้า จำนวนต้องเปลี่ยนทิศละ ขึ้นมาดิ อุ้ย ว้าว ทัศยะ มาหินทัศยะยังหล่อนนะทัดเว้ย ปืนอะไรของมันวะปาเรียดหรอ เอาแบบกิน เสียงออกขวาคุณผู้ชม นี่ไง จะไปไหน ตกกันไปกินเพื่อน ผมไม่โดนเลย นี่ไง อุ้ยดูหัว ชาร์จปึ๊บ สองชาร์จว่ะคุณผู้ชม ผมเอาเลย มาดิ มาดิเราเกาะสี่เพื่อน ตาย มีตัวยิงหลังผมเมื่อกี้เนี่ยไปพันยางในดีกว่า พันยางนอกเดี๋ยวโดนตุ๋ย เมื่อกี้ผมโดนยิงหลังใช่ไหม ผมดักไอ้ตัวนี้ก่อนข้างหลังแม่งก็ยิงกันยับ มาดิออกมาดิออกมาดิเมื่อกี้ตุ๋ยใคร เมื่อกี้ตุ๋ยใครตายไปหนึ่งสิบเอ็ดคิวครับคุณผู้ชม เหลือเจ็ดคน ผมเหมาหมดนี่แหละทุย โดนฆ่าตายแล้วมันใส่กันไงด้านหน้ามันใส่กันไง ปึ๊บ มันมีปะ มีเสียงอะนี่ไง ไอ้โซนเนี่ยปึ๊บ นี่ไงตายตามสูตรเป๊ะๆ อุ้ยซ้ายก็มี ตัวมันนะตรงเนี้ยสองตัวแล้วผมเห็นอะ โดดไม่ข้ามเหรอเพื่อนโดดไม่ข้ามเหรอฮะ ดาว ดาวอีกหนึ่งครับผมดาวสอง อุ้ยไม่เท้าเหรอมันเจ็บไปแล้วนะตอนแรกอะอุ้ยนี่มีตัวนึง ระเบิดตัวก้อนไปกินเพื่อน โดนเฉย โดน ทำตัวนี้ก่อนครับ โอเคสี่ตัวสามตัวไม่รวมเราว้าว โดดมาทำไม โดดมาทำไมตายไป เฮ้ย อุ้ยเราเป็นป่ามั่วแม่นอย่างวะ <laughs> แล้วผมวิ่งมาหามันเองวะ ยังวิ่งมาหาระเบิดเฉย ไว้ มีโมโคแน่เลยมันรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บแม่งเอ้ยโทก้อนมันกดไอวอลไม่ลงนะคุณผู้ชมต้องอย่างเงี้ย ไปข้างบนก่อนขอพันยาแป๊บ ใจเย็นขอเวลานอกพันยาแป๊บนึง ระเบิดมาใหญ่เอ้ย จะเยอะสักแค่ไหนกับมันวะระเบิดเนี่ยเดี๋ยวของเราไปบ้างนะเพื่อนนะเม็ดเดียวรู้เรื่องบอกเลย บ้าเดาวู้ฮู้จุ๊บ หงางอะไรแล้วเอาโซเนียติดโซเนียอีกแล้ว ตาย หมดเอายังเรา เข็มชุบมาดิ ก็มาดิสิบเจ็ดคิวฮะ โอ้โหโอเลออนกับโซเนีย แม่งเป็นคู่กัดที่ผสมผสาน เป็นคู่แก้ทางกันนะครับสองสกิลนี้ใส่มารวมกันแม่งเลยมีคนขอมาด้วยก็เลยจัดให้นะฮะ ไม่คิดว่ามันจะโกงขนาดนี้นะครับผม <laughs> สุดยอด โอเคครับคุณผู้ชมคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะตอนนี้เพจจะครบ ห้าพัน ซับแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคุณผู้ชมนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย